ครับเดี๋ยวนี้เราพามาชมห้อง พูลวิว 42 ตารางเมตรนะครับนี่ครับที่ฟลอริดาแกรนด์ฟลอริดานะครับที่ติดทะเลนะครับเดินถึงทะเลห้องนี้จะเป็นวิวสระ นะครับผมห้องนี้ตกแต่งนะครับห้องนี้จะขนาดใหญ่นิดนึงจะมีอุปกรณ์ทั้งหมดตอนนี้ที่เรามาถ่ายใหม่ทุกชิ้นเลยครับยังไม่เคยผ่านการใช้งานเลยตรงนี้ก็คือจะเป็นครัวเคาน์เตอร์แล้วก็ ไมโครเวฟตู้เย็นนะครับตรงนี้ก็จะมีอุปกรณ์นะครับมีแก้วไวน์บริการมีที่นั่งสำหรับ2ท่านห้องนี้ใหญ่นะครับสามารถพักแบบ Family ได้ 3-4 ท่านแล้วก็มีโซฟานะครับทีวีเป็นสมาร์ททีวีนะครับแล้วก็วิวก็จะเป็นวิวสวนน้ำนะครับอันนี้ห้องนอนครับผมห้องนอนด้านล่างจะเป็นปูเตียงเสริมโชว์ไว้ให้ดูว่าเตียงเสริมขนาดนี้มีบริการนะครับแล้วก็มีสามารถจริงๆถ้าเกิดไม่ซีเรียสเนี่ยพักได้ถึง2ถึง4ท่านเอามากางเพิ่มได้และตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับก๊อกเป็นทองเหลืองอย่างดีเลย นี่ครับ แยกห้องน้ำโซนเปียกแห้งครับอันนี้ rain shower มีที่นั่งอาบน้ำสำหรับผู้สูงอายุด้วยแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องสุขภัณฑ์ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะครับเดี๋ยวเราไปดูวิวห้องนี้ครับ ตรงนี้ วิวข้างล่างก็จะมองเป็นสระว่ายน้ำนะครับที่นี่กิจกรรมเยอะมากเลยครับผมลองดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับมีห้อง game room มีสปาของที่มันเป็นแบบว่าเป็นน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็มีบริการนะครับอันนี้ก็จะเป็นระเบียงเดี๋ยวผมพาไปดูนอกระเบียง นี่ครับข้างนอกมา นี่อันนี้ก็จะเป็นขวามือของเราเนี่ยครับหลังตึกอันนี้จะเป็นทะเลนะครับเดินไปได้ไม่ไกลเลยครับแล้วถ้าที่เดินก็ เราลอกขอบชิดดีครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ แล้วตอนนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่เป็นสวนน้ำเลยครับผม นี่ครับที่นั่งอาบแดดอะไรเยอะเลยครับ อันนี้ด้านหน้าเราคือ hydrotherapy pool นะครับ เป็นคล้ายๆสปาของน้ำเนี่ยครับเข้าไปเป็นคล้ายเป็นกึ่งๆออนเซ็นนะครับนี่ก็บรรยากาศรอบๆก็จะล้อมรอบด้วยสระว่ายน้ำอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับตึกนี้ด้านหน้าเนี่ยครับก็เป็นตึก พูลวิวของเรานะครับก็จะอยู่ตรงนี้ก็ไม่ไกลนะครับก็จะเป็นสระล้อมรอบเลยครับส่วนห้องพวกนี้จะเป็นพูลวิลล่า pool access ด้วยนะครับ นี่ครับจากห้อง sea view เลยฝั่งซ้ายคือตึก A นะครับเนี่ยครับตรงนี้ก็คือจะมองลงมาเห็นสระเลยแต่ว่าห้องตึก A sea view จะหันออกมาจากฝั่งด้านนู้นคือมองเห็นเป็นวิวทะเลเฉียงๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคลื่นเทียมนะครับเป็น wave นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนในร่มมีน้ำตกสระเด็กอย่างเงี้ยครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินออกไปทะเลตรงด้านนี้ครับ ไปดูชายหาด นี่ครับ เนี่ยครับเดินมาออกมาชายหาดก็จะเป็นทางตรงนี้ก็จะเป็น คลองบากงกลางนิดนึงนะครับแต่ก็ค่อนข้างเรียบร้อยเลยตรงนี้จะเป็นโซน ที่เลยมาจากหาดพัทยาก่อนถึงโรงแรมแอมบาสเดอร์ครับเดี๋ยวเราพาไปดูชายหาดกันครับ เนี่ยครับออกมาแล้วก็จะเป็นลานหาดอย่างเงี้ยครับ ถึงทะเลเลยนะครับอากาศก็จะมีจัดงานได้บ้างแล้วก็มีเนี่ยครับสวยๆ เนี่ยครับออกมาก็จะมีคนเล่น kitesurf windsurf นะครับแล้วก็ นะครับมี surfboard ตรงนี้ด้วยนะครับตอนนี้กำลังฮิตเลย